สวัสดีครับพี่น้องพบพอกระจ่องดนผู้ดนครับสวัสดีปีใหม่ครับปีหกแปดครับผม
ครับ
กับพานเจกครับ
ลังเรียก
วันนี้มาเห็นเผิงใบครับ มาหาหนูครับ มาตอมไฟครับก็เลยพาพานเจกมา เบิ่งหังครับเห็ดครบเรียบร้อยแล้วครับผมผมมาเบิ่งไว้เดียว ไอ้พาพี่น้องเขาหังเลยครับ ปีหกแปดครับผมหังแรกมาลุ่นเบิ่งกันน้ำกันครับว่าจะเป็นยังไง มาหาสันตอกหนูครับ ผึ่งตอมไฟบัดนี้ ก็เลย มา เห็นไว้แล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเขาหาหาง
ได้โคตร
ครับพี่น้องมันอยู่เหรอ บุงมาดเนาะต่ำต่ำบ่ต่ำบันได ต้องหมุนปลาไป
อยู่ตะปังทางออกแล้วนี่
โอ้โห ครับผมมาหอดแล้วครับ ครับพี่น้อง
รุ่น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 
ปุ่นแล้วครับ โอ้ย ไงอยู่ครับผมปุ่น อันตานอยู่ปุ่น มาหา หนูครับ มันตอมไฟก็เลยหมุนมาพอครับพี่น้อง มาหาเบิ่ง โอเคครับผมเดี๋ยวรอลุ้นมันกัน ครับพี่น้องขึ้นมาแล้วครับ ไม่มีอะไรเลย มีอยู่ในหนีจักโลนึงครับตัวอ่อนครับ ดัง บ่ได้ครับผม น้ำหวานบ่มีครับ ผมสิปล่อยแล้วครับ ไม่เจ๊เอาด่างบ่
เอาอยู่ มันมันใส่ลูกไว้ทั้งนี้
ใส่อยู่ ใส่น้อยเดียว
ถ้าใส่ลูก ว่าใส่ลูกน้อยไหม
นี่นะดากวะเนี่ย
บ่อยู่ในกลางกลาง
มีอยู่
ถ้าใส่ไว้ก็คือปล่อย ปล่อยเบิดเลยแหละ
บ่ได้หยังครับผม
โอ้โห
โอเคครับคงเสีย เอาบ่
เอาอยู่บ่ เอาก็คือจังเอา เอาไปเลย
นี่นี่ไหม
เออ
เอาบ่
เอาไปเลย
เดี๋ยวปล่อยไว้ครับเอาไว้เดือนหาเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีก
เบิ่ง ห้ามบอกเงง
พี่น้อง พาจิกเอิ้นแล้วครับพากันย่างลงเบิ่ง กองคือมัวแต่ ย่างลงเบิ่งแถวป่าอยู่คานี่ครับเป็นตามีครับ พานเจกเอิ้นแล้วครับแสดงว่าพานเจกเห็นแล้วครับ ไปลุยเบิ่งครับ ครั้งที่สองเลย ครับ พานเจกห้องกินลันปลา
มันมีหรอวะมันจะมันคือมันคือยังยันออกมาจัง
นี่ใช่หรอ เออนี่ครับ เอาคือ
โอ้ย
มันขยายออกซื้อนั่น
เล็กกะ แม่นบ่
แต่ทางล่างมันก็อุปุกอยู่
นี่เด้มันนั่นดูหน่อย
นะครับ ตัวที่สองครับผม
มันคือขยาย มันคือยังจัง
คือเป็นสิ มาครับพี่น้องลุยกันทางที่สอง
เป็นยังไง
กับพานจิก
เป็นยังไงบุญ
ทางนี้บ่แม่นทางที่เห็นไอ้โตไว้เด้อครับ ที่รถผ่านก็เลยว่า เป็นแต่มีแท้พาพานจิกจอดเบิ่ง พออีหลีครับผม กำลังจะขึ้นครับผม เพิ่งอยู่เพิ่งครับเพิ่งบ่ รอติดตามสักครู่ครับ
ก้าวขามาได้
เจ้าพี่น้องห้างเพิ่งครับอยู่ใกล้นี่ครับ พานจิกกำลังจะกระดือไป ห้างขยายออกไงครับผมแต่ว่า เบิ่งลักษณะคือที่
โอ้ย
บ่ใหญ่ปานใดครับ
อ้วนอ้วน
เดี๋ยวรอเบิ่งกันครับว่าจะเป็นจั่งใด
ครบ
มันจิกจุดครบ โอ้ขันอยู่ค้อนใหญ่นี่คักเลย ปล่อยไว้ก็หายคือเก่าแล้วครับมันมีในพานหา รอลุ้น
มันแม่นบ่ล่ะคือจังบ่ค่อยอยากกิน ไม่ใช่ละคน
พานจิกเอาควันใส่แล้วครับผม ทักทายผึ่งแล้ว
ฝึกหนาวบอกจากครั้งเลย อย่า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 ลวก
โอ้ขาวอีหลีไอ้เจ๊ก
ฮะ
ขาวขาว
เขาทำเลย
ขาวขาวจั่วเลยแหละ
เขาอย่าง
ขาวไปอ่อนไหม
มีลูกบ่
บ่มีดอก บ่มีบ่มี
ลูกพ่อเขาทำ
มีก็น้อยนะเอา ผึ่งไหมครับผม ผมเพิ่งมาอยู่ไหม
เขาก็ตายไปแล้วมันก็ อืม เงิน
ฮะ
ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนตัว จักอาทิตย์ครับพอกันครับ ลงแล้วครับ มันอ่อนแห้งปวดครับผม เบิ่งครับขาวจั่วเลย ไว้วันครับเดี๋ยวค่อยมาพอกันใหม่ครับครั้งนี้ ขันมันอยู่นะครับ
อยู่อยู่หรอก
โอเคครับพี่น้องครั้งที่สองผ่านไปครับ
ผ่านไปยังรถ
บ่ได้หยังครับขาวจั่ว
ผ่านไปยังดี
ผ่านดีๆเดี๋ยวนับมือมาพอกันครับครั้งนี้
อืม
เดี๋ยวไปลุยห้างที่เห็นโตครับผมว่าจะพอห้างบ่ ไปครับ โอ้ย
หัวนี่
ไปครับพี่น้อง มาที่มาหาหนูครับเห็นโตไว้ครับ เห็นโตตอมไฟครับผมแต่ว่า บ่ทันเห็นหางครับตัวนี้ ไปนำหากันครับกับพานจิก สิพ่อบ่ อุปกรณ์เตรียมมาแล้วครับ แต่ยังไม่เห็นรัง ไปลุยกันก่อน
มันหาอยู่น้ำมัน
มันลี่อยู่ต่ำๆเนี่ย เพราะว่าเพิ่งลบหนาวครับหน้านี่ เอาไปลุ้นเมื่อกันครับ ว่าสิเห็นหางบ่เด้อครับ ไปครับลุย นี่แหละครับสภาพ มาที่เฮาสิมาหานะครับ เพราะว่าเห็นแม่มันบิน ตอมไฟครับ แต่บ่รู้ว่าหางมันสิไปหลบอยู่ไสครับ มันเป็นป่าเป็นป่าไม้ยลามยักษ์ครับ เป็นบุ้งเออเออน้ำ ไปครับหมุนป่าหาก่อน เดี๋ยวสิเจอบ่ ไปหลบอยู่ตรงไหน โอ้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ล่า
หมุนป่าเกลาหาบ่เห็นครับ ทั้งที่บินตอมนะครับบ่เห็นครับผม
อยู่ไป
คิดว่ามันจะอยู่หมกอยู่ในบริเวณนี้ก็หาบ่เห็น
พอผมทางรถไฟผมไปผม
น่าจะอยู่ทางฝั่งทางรถไฟต่ำๆหมกหลีอยู่ครับ
จุดมันมัน
บ่เห็นครับผมทางที่ ตาม ทางที่สามครับมื้อนี้ก็พออยู่สองหางครับ หางแรกก็แก่หางสองก็อ่อนได้มา น้อยหนึงครับผม โอเคครับเดี๋ยวค่อยพอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องดลภูวดลคือเก่าแล้วครับนี่ผลงานกับมาเจกนี่ได้น้อยเดียวครับ
ไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยลุยกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้คงจะเอาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ